หวังว่าคงจะเป็นข่าวดีนะสถาน
เอ่อ ไอ้ลูกผู้ชายพันดีมันหนีรอดไปได้ครับนาย
อืม เอ็งขนกันไปตั้งกี่คน ปล่อยมันรอดไปได้ยังไง ฮะแล้วคราวหน้าเอ็งคิดว่ามันจะหลงกลมาให้พวกเอ็งจับมันอีกไหม
คนของเราบอกว่าทำอะไรมันไม่ได้เลยครับ ทั้งปืนทั้งระเบิด ไม่ระคายผิวมันเลยครับนาย
เขาไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่มีอะไรทำมันได้ ไอ้ ไอ้
มันเรียกตัวมันเองว่าลูกผู้ชายพันดี
ข้ารู้แล้ว ไม่อยากพูดชื่อมันเฉยๆ แล้วถ้านายรู้เรื่องนี้นายต้องไม่ปลื้มแน่ๆเลยไอ้สถาน ไม่ว่ามันจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน เอ็งไปลากคอมันมาเข้าใจไหม ลูกผู้ชายพันดีฮะ ลูกผู้ชายพันดี วันไหนฉันจับแกได้นะ ฉันจะจัดการแกด้วยมือของฉันเองเลย จะผ่าท้องมันออกมาเอาระเบิดยัดเข้าไปดูสิมันจะตายไหม
<laughs> ข้าเห็นหน้าเองทีไรทำให้ข้าคิดถึงโยมเทิด พ่อของเองคงจะภูมิใจในตัวเองมากที่เองเป็นลูกที่ดี เออแล้วนี่พ่อเองตายไปกี่ปีแล้วล่ะฮะ
ห้าปีแล้วครับหลวงพ่อแต่เรื่องก็ยังเงียบอยู่เหมือนเดิม แต่ผมไม่ปล่อยให้มันหยุดอยู่แค่นี้หรอกครับ ผมต้องหาคนที่มันอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มาลงโทษให้ได้
มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม ใครทำกรรมดีก็ได้ดีใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วใครทำกรรมอะไรก็ได้อย่างนั้น มันอยู่ที่กาลเวลาเท่านั้นว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่เออหลวงพ่อมีอะไรจะถามเองหน่อย ก่อนที่พ่อเองจะตายเนี่ย พ่อเองได้ให้อะไรเองไว้หรือเปล่า
หลวงพ่อหมายถึงอะไรล่ะครับ
มันเป็นตะกรุด ที่ทำจากฝาบาททองเหลือง
หลวงพ่อหมายถึงสิ่งนี้หรือเปล่าครับ